ครับสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาพี่ๆน้องๆนะครับไปเปิดแพ็ค Black Friday กันนะครับกับ หมื่นสามพัน FC Point นะครับที่เราได้เติมมาวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะพาพี่ๆน้องนะครับ ไปเปิดแพ็ค Black Friday กันนะครับ ในส่วนของร้านค้านะครับ วันนี้เราได้เติม FC Point มาทั้งหมด หมื่นสามพัน FC Point นะครับ ยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์กันแล้วกันนะครับนะ ใครที่เข้ามารับชมครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ยอดวิวอาจจะต่ำสักนิดนึงนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ยังดีนะครับนะสำหรับใครที่กดไลค์ให้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ขอให้ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ทุกๆคนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเปิดแพ็คไหนอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเมื่อเช้านี้ครับ ผมได้เปิดแพ็คตรงนี้ครับ Black Friday นะครับ ห้าร้อย FC Point ตรงนี้ไปครบหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือ FC Point อยู่แค่ หมื่นสามพัน FC Point นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่งพัน FC Point ครับ ซึ่งจะได้ทั้งหมด สิบ แพ็คอ่ะแพ็คนี้น่าเปิดนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ได้ทั้งหมด สิบใบ แล้วก็ในส่วนของ Black Friday นะครับ แพ็คที่เราจะเปิดนะครับ ผมจะเลือกเปิดเป็นแพ็คนี้นะครับ ก็คือจะเป็น สองพัน FC Point นะครับ จะเป็นแพ็คประจำสัปดาห์นะครับ Black Friday Pro นะครับ ก็คือจะได้แต้มแรงสามร้อย แต้มชิ้นส่วน สามร้อย แล้วก็เป็นนักเตะคละเวอร์ชันนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า สองใบ แล้วก็เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า สองใบนะครับ ตรงนี้เปิดได้ทั้งหมด สาม ครั้งก็จะใช้ FC Point ไปทั้งหมด หกพัน FC Point นะครับ แล้วที่เหลือนะครับ ผมจะขออนุญาตตรงนี้ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งครับ ห้าร้อย FC Point ครับ แต่ว่ามันเป็นคาเวอร์ชันนะครับผมนะ แล้วก็แพ็คไหนเอ่ย แพ็คนี้ สองพัน FC Point ครับ สิบ บวกหนึ่ง จะได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะครับ ก็ถือว่าคุ้มน่าเปิดนะครับ รวมๆแล้วหน้านี้เราใช้ไปทั้งหมด แปดพัน FC Point แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ อีก หนึ่งพัน จะเป็น เก้าพัน FC Point นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าไฮไลท์นะครับ เก้าพัน FC Point ครับ เราจะเหลือ FC Point อยู่แค่ สี่พัน FC Point เท่านั้นนะครับ ผมจะเลือกเปิดตรงนี้อีกหนึ่งแพ็คครับ จะเป็นแพ็คชุดรวม Limited ยักษ์ B นะครับ แล้วก็อีก สองพัน นะครับ ก็จะเปิดเป็นแพ็คนี้นะครับผม สองพัน FC Point เหลืออีก หนึ่งพัน FC Point นะครับ เอาไงดีทุกคน เปิดแพ็คนี้ได้ไหม มันจะได้จบๆนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน FC Point แบบไม่เหลือเลยนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไม่รู้จะเกลือหรือเปล่านะ รอบที่แล้วเติม น่าจะเติม สองหมื่น FC Point นะ กิจที่แล้วนะครับ ก่อนจบกิจบอกเลยว่าโคตรของโคตรเกลือนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ดวงดีนะครับ เปิดเพชรแดงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรโด อาร์ ไนน์ นะครับ หรือจะเป็น ตัวต่างๆนะครับ คอมเมนต์บอกใต้คลิปกันมาหน่อยครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการใช้ เพชรแดงก่อนนะครับ ก็ เจ็ดพันห้าร้อย เพชรแดงครับ ผมจะเปิดแพ็คนี้ครับ หนึ่งแพ็คแล้วก็ให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเสียงเพลงด้วยนะครับนะ เพื่อที่จะได้อรรถรสนะครับนะ ไม่ใช่เสียงเพลงเสียงวอล์กนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาลุยกันครับกับแพ็คนี้ครับ เจ็ดพันห้าร้อย FC Point นะครับผม ก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ขอราอูลนะครับโรนโด อาร์ ไนน์ นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ กดไปแล้วครับ วันนี้ยังไงก็ขอลั่นๆสักหน่อยนะทุกคน ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กันหน่อยนะครับ แล้วก็คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ สเปน โอ้โห ซี บี โอ้โห เรียบร้อย ตัวเดิม แล้วค่า อี เอ็กซ์ พี ไม่ขึ้นด้วยนะครับ หมดไปแล้วครับ เจ็ดพันห้าร้อย เพชรแดงนะครับ ต่อไปครับจะเป็นแพ็ค Black Friday ตรงนี้เปิดได้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ สองพัน FC Point นะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ ค่า อี เอ็กซ์ พี ขึ้นนะครับ มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรนะครับ แตะเพื่อเปิดครับ โอ้โห ไม่วอล์กเลยนะครับ ได้ หนึ่งร้อยแปด นะ ที่เหลือก็กิจเก่าๆนะครับ ตัวใหม่มีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ สิบไป คุ้มไหมเนี่ยทุกคน เหมือนจะเกลือเนาะ เอาอีกครั้งหนึ่ง วอล์กไหมรอบนี้ ต้องมาดูกันนะครับ แตะเพื่อเปิดครับ วอล์กมา โอ้โห วอล์กเป็นกิจเก่า โครเอเชีย ซี เอ็ม แมนซิตี้ เรียบร้อยครับ โอ อาร์ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ได้ตัวใหม่มา โอ้ เยอะอยู่นะ หก ตัวนะครับ หมดไปแล้วนะครับ หน้าแรกครับ ต้องมาดูกันต่อในแพ็ค Black Friday นะครับ หน้าไฮไลท์ไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะได้เปิดหรือเปล่านะ กลัวแบบว่าติดลมอ่ะนะ ติดใจอะไรประมาณนี้เปิดหมดก่อนเลย หน้าไฮไลท์ไม่ได้เปิด มา เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ สองพัน FC Point กันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห มันค่า อี พี มันขึ้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นกิจฉลองครบรอบ สอง ปี แต่เพื่อเปิดครับ วอล์กมาครับ ธงอะไรเอ่ย อุรุกวัยครับ เอส ที โอ้โห หลุยส์ซัวเรสนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง ก็โดยรวมแล้วแพ็คนี้ที่ผมเปิดนะครับ อ่า ก็จะมีเทนอเล็กซานเดอร์อาโนด้วยนะครับ ที่เป็น โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ผมเปิดนะครับ ผมต้องการแต้มชิ้นส่วนเท่านั้นนะครับ ก็คือไม่ได้คาดหวังอะไรกับการนักเตะเลยนะครับ เรามาตามหาแต้มชิ้นส่วนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันดวงดีนะครับ มันได้เป็นพวกโรโดอาร์ไนหรือว่ากิจยุครุ่งโรจน์อะไรพวกนี้นะครับ พวกเอ่อ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า มันก็ถือว่าเป็นเอ่อดวงดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ครั้งที่สองครับ สองแสงเพื่อหวังผลนะครับ มา อีกแสงเดียวเท่านั้นครับ แตะเพื่อเปิดครับ ธงอะไร ธงอะไร อังกฤษ เอส ที เฮ้ย ฮีโร่ โอ้โห ปีเตอร์เคาครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ไม่ได้ใช้นะ แต่ก็คงต้องเอาไปแลกแหละนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โอ้โห ก็ยังดีนะครับ ได้ ก็ยังดี ได้แต้มชิ้นส่วนเพิ่มนะครับ ปีเตอร์เคาร้อยสิบสี่นะ โอ้ มันน่าจะมาเป็นแบบชาบีลอนโซนะครับ ลิเซ่ อะไรพวกนี้นะครับ คาราเกอร์ อะไรพวกนี้เนาะ แตะเพื่อเปิด อ๋อ ลืมไปนะครับ เป็นแต้มเพิ่มแรงนะครับ หนึ่งแสงครับ ขออีกแสงเดียวเท่านั้นครับ แตะเพื่อเปิดครับผม วอลมาแล้วครับ ธงอะไรเอ่ย อุรุกวัยอีกแล้วครับ ซี เอ็ม มาดริดครับผม บาเวเด้ ร้อยสิบสามครับผม เรียบร้อยครับ ตัวแรกครับ เรอัลมาดริด ตัวแรกครับ โอเวอร์ หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ ตำแหน่ง ซี เอ็ม ครับ โอ้โห ตอนนี้เรามีกองกลางเยอะมากเลยทุกคน ผมน่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้งานหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน เอฟ ซี Point ครับ ตอนนี้เราได้นักเตะที่อยู่ในกิจนะครับ ก็คือบาเวเด้ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ปีเตอร์เขา หนึ่งร้อยสิบสี่ สองตัวอยู่เลยนะ ที่เหลือก็ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยสิบ นะ ประมาณนั้นนะครับ ขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ อันนี้ หนึ่งพัน นะครับ จะได้หนึ่งใบ คือมันก็น่าเสี่ยงนะ ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี Point เราเหลือนะครับ อันนี้ สองพัน นะ แต่ว่ามันได้สองใบนะครับ โอกาสมันก็น่าจะเยอะกว่าหรือเปล่า มา เดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คนี้กันก่อนครับ โอเค ค่า อี เอ็กซ์ พี ขึ้นนะครับ แต่ว่าขึ้นไม่เยอะเลยทุกคน แต่เพื่อเปิดครับ โอ้โห ไม่วอล์ก โอ้โห ตัวอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวเก่าด้วย กิจใหม่ด้วย อือหือ สิบเอ็ด ใบ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับใครที่จะเติม เอฟ ซี Point แล้วก็มาเปิดนะครับ คุ้มหรือไม่คุ้ม แต่ก็คือว่านะครับ แพ็ค Black Friday เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเปิดครบ สี่สิบ ครั้ง มันจะได้เป็นการันตีนะครับนะ ก็คือจะการันตี โอ เวอร์ หนึ่งร้อยสิบสาม แล้วก็จะมี หนึ่งร้อยสิบห้า ก็คือเป็นโรเบโต คาร์ลอสนะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ขออีกใบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอ้โห เป็นกิจเก่าด้วยนะ ฉลองครบรอบ สอง ปีนะครับ การันตีครับ รอบนี้การันตีแน่นอนนะครับ แตะเพื่อเปิดครับ ธงอะไรเอ่ย สวีเดนครับ ใครครับ อิซักเหรอ โอ้ ไอคอนครับ สลาตันนะครับผม หนึ่งร้อยสิบสาม โอ้ กองหน้าบานเลยตอนนี้ ดีนะผมขายยูเซบิโอไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปใช้ตอตติล่างพาร์ทแทนนะครับ ตอนนี้เราได้สลาตันอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วในทีมก็มีเอ่อเอริคคันโตนานะครับผม โอ้โห สามตัวแล้วนะตอนนี้ กองหน้าเยอะชิบหายเลย ถ้าเราได้อาร์ไนอีกตัวหนึ่งโอ้โห เยอะจริง โอเคนะครับ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับแพ็ค Black Friday นะครับ ก็เหลือ หนึ่งพันสามร้อย เอฟ ซี Point นะครับ เราจะเลือกเปิดแพ็คไหนดี แพ็คนี้เราเปิดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็แพ็คนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า นะ เอาไงดี เดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คนี้ก็แล้วกันนะครับ ชุดรวม Limited Pro นะครับ เปิดได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นแพ็คสุดท้ายเนาะ แล้วก็ค่า อี พี ไม่ขึ้นด้วยนะครับ อาจจะไม่ walk ด้วยนะทุกคน walk ไหม เออ walk ครับ อังกฤษ แอล บี โอ้โห หมด หมด หมดเลย ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ทุกคน ตอนนี้เหลือแค่ แปดร้อย FC Point เท่านั้นนะครับ มีแพ็คไหนอีก ที่พอจะให้เราเปิดนะครับ โอ้รอบนี้เราไม่ได้เปิดแพ็คขายได้เลยนะทุกคน โดยรวมแล้วนะครับ ทุกคนคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะ แต่ส่วนตัวแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน FC Point เราตั้งใจจะมาเปิดเป็นแพ็ค Black Friday นะครับ เพราะว่าเราต้องการแต้มชิ้นส่วน ผมมองว่าคุ้มนะครับนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติม FC Point นะครับ ร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับ ลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แพ็คสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คนี้ก็แล้วกันครับ ห้าใบ จะเกลือหรือว่าจะวอล์ก แตะเพื่อเปิดครับ โอเค เกลือนะครับ เรียบร้อย หมดแล้วนะครับนะ หนึ่งหมื่นสามพัน FC Point นะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับ จริงๆเราน่าเราน่าจะเปิดแพ็คนี้นะครับ อย่างน้อยๆมันได้การันตี หนึ่งร้อยสิบ บวกนะครับ ขออนุญาตมารับเพชรแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับเรื่องตาทีมของเรานะครับ ไอกิจครบรอบสองปีเนี่ยตาทีมของเรานะครับบูธเราเนี่ยยังไม่ครบเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาสรุปแต้มชิ้นส่วนกันนะครับนี่ครับปีเตอร์เคาบาวิเด้นะครับมีจอร์ดี้อัลบานะครับที่เป็น โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบสองเนาะที่เหลือก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบนะครับ ก็ถือได้มาเยอะนะทุกคนจริงๆเรามีแต้มชิ้นส่วนเนี่ยเกือบ หนึ่งพัน นะครับสรุปแล้วเราน่าจะได้มาประมาณสักเกือบเกือบ หนึ่งพัน นะครับในกิจนะเนี่ยแล้วก็นักเตะที่เราได้นะเดี๋ยวเราจะแลกแค่สองร้อยก็พอนะครับเพื่อที่จะมีแต้มชิ้นส่วนแค่ สองพัน นะครับที่เหลือเราเก็บไว้ก่อนนะครับผมโอเคจะแลกปีเตอร์เขานะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสิบอีกสองตัว ตอนนี้ สัปดาห์หน้าเป็นของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ สัปดาห์สุดท้ายจะเป็นในส่วนของเอ่อยูเว่นะครับยูเวนตุสเนาะ สัปดาห์ที่สามนะครับ เหมือนจะมีการตั้งเตะหลุดออกมาแล้วนะครับผม ของบาเยิร์นนะ จะมีโลธามาติอุสนะครับ แล้วก็จะเป็นโอลิเวอร์คาน เอ่ออีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่า ใช่หรือเปล่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแกลเลอรี่กันก่อนนะครับ อ๋อแล้วก็ของยูเวนตุสนะครับ จะมีในส่วนของพาเวลเนเวตนะครับ น่าจะมาตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ ตัวไหนอีกโอ้จำไม่ได้นะครับ ขออภัย อันนี้จำไม่ได้จริงนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม เนี่ยถ้าเราแลก อาร์ ไนน์ เราได้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแลกตัวอื่นเนี่ย บอกเลยว่าเราจะได้ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมครับ ยังไม่ได้กดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้คอมเมนต์นะครับ ฝากกันคอมเมนต์ด้วยนะครับนะ แล้วก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมครับ ฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับ รับบริการเติมพาร์ท เติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คอื่นๆอีกมากมายนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักมาสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับผม